สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแพ็คสตรอเบอรี่ส่งไปรษณีย์กันนะคะ นี่คือพันธุ์โออิชิเบริ วันนี้จะ แพ็ค ส่งแพ็คแรกของฤดูกาลนี้นะคะ จะส่งไปที่ฮอกไกโดค่ะฮอกไกโด ฮอกไกโด <laughs> นะส่งไปที่ฮอกไกโดค่ะ ลูกค้าแบบโหเรียกร้องเหลือเกิน อ่าเรียกร้องมาแบบโอ้โหอยากได้อยากกินอ่าพันธุ์นี้ ก็จะส่งไปให้นะคะฮอกไกโด แต่ฮอกไกโดนี่ต้องใช้เวลาส่งสองวันนะคะ ส่งวันนี้ พรุ่งนี้มะรืนนี้ถึงนะ นี่คือสตรอเบอรี่ที่จะส่งไปรษณีย์ต้องแพ็คแบบนี้เท่านั้นนะคะ คือถ้าแพ็คแบบ เอ่อกล่องกิโลแบบซ้อนๆกันอะ คือถ้าแพ็คแบบเนี้ย ขายเฉพาะที่ร้านเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ส่งไปรษณีย์นะ ส่งไปรษณีย์ไม่ได้ เพราะว่าสตรอเบอรี่จะช้ำ เพราะมันซ้อนกันไง แบบนี้ไม่ได้ส่งไปรษณีย์นะคะ ที่จะส่งไปรษณีย์คือต้องแบบนี้เท่านั้น เพราะว่า เอ่อมันจะช้ำสตรอเบอรี่มันจะช้ำ แพ็คส่งฮอกไกโดเนี่ย มันก็จะใช้เวลาสองวัน เราก็ต้องเลือกลูกที่มันไม่แบบ ไม่งอมมากจนเกินไป นะ ถ้ามันงอมไปเดี๋ยวมันจะแบบไม่ค่อยดีไง เพราะต้องใช้เวลาส่งต้องสองวันเนาะ แล้วก็แช่เย็นไปนั่นแหละ แต่ว่า มันใช้เวลาไง มันไม่เหมือนแถวนี้ ถ้าแถวโตเกียวชิบะอิบะแถวคันโตเนี่ย มันไม่มีปัญหาไง แถวคันโตนี่มันใกล้ส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ตอนเช้าด้วย ถ้าแถวแถวเนี้ย แถวเนี้ย แถวโอซาก้า แถวไอจิ แถวอะไรแถวเนี้ย มัน ไม่ได้ใช้เวลานานไง แต่ฮอกไกโด คิวชู อ๋อแล้วมีอีก ภูมิภาคหนึ่งนะคะ ที่ ต้องใช้เวลาส่งสองวันก็คือจังหวัดยามากุจิกับฮิโรชิมะ ยามาโตะซังนี่เขาเปลี่ยนแล้วนะคะ แต่ก่อนนี่ก็จะถึงส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้ตอนบ่าย บ่ายสองอะไรประมาณเนี้ย บ่ายสองเป็นต้นไป แต่ว่า ยามาโตะซังเนี่ยเขาเปลี่ยนแล้ว จังหวัดฮิโรชิมะแล้วก็ยามากุจิ แต่ว่าฮิโรชิมานี่ก็มีบางอำเภอที่ ส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้ช่วงบ่ายๆนะ แต่ว่า ส่วนมากก็คือคือเขาเปลี่ยนแล้วไง ก็ต้องเปลี่ยนไปตามเขาแล้วเพราะเขาเป็นคนส่งให้เรา เนาะ ก็ขอแจ้งนะคะยามากุจิ จังหวัดยามากุจิ แล้วก็จังหวัดฮิโรชิมาส่งวันนี้เหมือนคิวชูเลยอะ่ะ เหมือนแถวคิวชูเลยอะ่ะเพราะส่งวันนี้ถึง มะรืนนี้ ก็เกาะฮอกไกโด ก็เหมือนกัน ก็อยู่ไกลหน่อยก็ใช้เวลาหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าแถวคันโตแถว ชิโกกุ แถว โอซาคันไซแถว เอ่อ เนี่ยโตโฮคุ โฮกุบุ พวกเนี้ย ก็ส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้นะคะ เนี่ยก็ อยากจะให้ดูนะคะ ว่าส่งไปรษณีย์ต้องแพ็คแบบนี้เท่านั้น แบบบางคนก็ยังเข้าใจผิดว่า เออเห็นที่แพ็คส่งแบบแบบชั่งกิโลขายอ่ะอยากให้ส่งไปรษณีย์ให้อะไรเงี้ยมันส่งไม่ได้นะคะ ถ้าส่งไปเนี่ยมันของมันช้ำเสียหายมันก็ลูกค้าก็เคลมนะคะ ไม่คุ้มนะคะ ก็ถ้าเคลมมานี่สยองนะคะ โอ้โหคนรับโทรศัพท์อ่ะ เครียดนะคะ ยิ่งเป็นคุณซาลามีเนี่ยเขาจะแบบ เขาจะเครียดมาก เขาจะเครียดอ่ะเขาจะแบบ เครียดมากอ่ะเออแพ็ค เออเวลาลูกค้าเคลมมาหรือว่ายามาโตะซังเขาขนส่งแล้วมันขนส่งไม่ดีอะไรเงี้ยสตรอเบอรี่ทำ มีกรณีที่มันมันจะมีปีนึงมันจะมีสองสามครั้งอ่ะที่ทำสตรอเบอรี่หล่นอ่ะเออนั่นแหละ ลูกค้าเคลมมานี่ก็สยองค่ะก็เราก็ป้องกันทุกวิถีทางนั่นแหละที่จะไม่ให้มันแบบมีการเคลม ว่าสตรอเบอรี่ช้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็คือต้องแพ็คแบบนี้เท่านั้นถึงจะส่งได้ นะ ก็เอามาให้ดูกัน เนี่ยค่ะ โดยมากเนี่ยคือไซส์ตรงเนี้ยไซส์เนี้ยไซส์เนี้ยมันจะเป็นไซส์ระดับ กลาง ที่แบบส่วนมากเขาก็จะสั่งกันถ้าใหญ่กว่านี้ก็คือตัวเนี้ยคือสามสิบลูกถ้าลูกใหญ่กว่านี้ก็คือยี่สิบสี่ลูกแต่ถ้าลูกเล็กกว่านี้ก็คือ เอ่อสามสิบหกสี่สิบลูกอะไรมันก็จะลูกเล็กแต่จำนวนลูกมันก็จะเยอะขึ้นไง อันนี้ก็คือ สามสิบลูกนะคะกล่องนี้คือ สามพัน เยนนะคะสตรอเบอรี่ สามพัน เยน แล้วก็รวมค่าส่งประมาณพัน นิดๆอ่ะ แล้วก็แล้วแต่ภูมิภาคนะคะถ้า ถ้าคันโตก็จะเป็นพันเท่าไหร่ ว่าแม่ก็ลืม พัน พันพันกับโกจุย อ๋อถ้าคันโตก็พันพันหนึ่งร้อยห้าสิบเยนอ่าถ้าโอซาก้าก็พันสองร้อยเยน ถ้าแต่ฮอกไกโดก็แพงหน่อยนะคะ พันสี่ร้อยห้าสิบเยนอะไรเงี้ย นะก็แล้วแต่ภูมิภาคแต่มันก็คือพันกว่าๆนั่นแหละค่าส่ง แล้วก็สตรอเบอรี่นี่คือสามพันนะคะ เนี่ยเอามาให้ดูกันนี่คือกล่องนี้สามพันเยนนะคะส่งไปรษณีย์ ค่าส่งมันต้องรวมค่าแช่เย็นไปด้วยไงสตรอเบอรี่ต้องแช่เย็นไปนะคะเพราะว่า มันมันมีปัญหาเรื่องการขนส่งถ้าส่งไปธรรมดาก็ของมันเยอะมันก็จะเขาอาจจะแบบไม่ทนุถนอมให้เราอะไรเงี้ย เราก็เลยต้องส่งแบบแช่เย็นไปจะได้ลดปัญหาการเคลมสินค้าอะไรประมาณเนี้ยนะ เนี่ยถ้ามัน ถ้ามันนูนมันมันใหญ่เกินมันก็จะแบบมันก็จะช้ำได้นะเราก็ต้องเอาที่มันแบบพอดีพอดีนะ นะคะ สามสิบลูกนะคะสามพันเยน นี่แหละเอามาให้ดูกันจะได้แบบเออแบบ จะได้เข้าใจไง ถ้าแบบเนี้ยคือขายที่ร้านเท่านั้นนะคะ ของเนี้ยสองพันห้าร้อยเยนส่งไปรษณีย์ไม่ได้ นะ ก็ วันนี้ก็แพ็คสตรอเบอรี่ส่งแล้วก็ ไปทำงานต่อในเฮาส์ยังไม่ได้เปิดร้านนะจะเปิดร้านวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนะคะ